สวัสดีครับ เป้รถกระบะเกรดเอมาอีกแล้วครับ รถเข้าใหม่สภาพสวยเอี่ยมๆหน้าใหม่ๆ นี่คือหน้าปัจจุบันนะครับ หน้าหมูป่าปี ยี่สิบสอง บอกเลย ตอนนี้เข้ามาแล้วรั่วเป็นรถหน้าใหม่ขายดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์กระปุก หรือเกียร์ออโต้ขายดีมากๆเลยนะครับ รถลูกค้านะผมบอกเลยว่าลูกค้าชอบมากไมล์ห้าหมื่นไมล์เจ็ดหมื่นไมล์น้อยลูกค้าบอกเลยว่าโทรมาเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เตรียมจองเตรียมปล่อยกันเยอะมากเลยนะครับ ผมขายบอกเลยว่าขายแต่กระบะนะครับ ช่องนี้นะครับ กระบะบ้างบางทีก็มี Fortuner มาบ้างครับแต่บอกเลยว่าวันนี้นะครับ รถคันนี้สีเทาดำนะครับ สีหายากไม่พอไมล์น้อยอีก ไมล์แค่สองหมื่นหน้าใหม่ด้วยนะครับ หน้าใหม่รถใหม่สภาพเอี่ยมแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามีแค่ไม่กี่คันนะครับ มีแค่ไม่กี่คันตัวเลือกน้อยมากนะครับ และบอกเลยว่าไมล์น้อยอย่างนี้หากันได้ควักนะครับ จองกันให้ทันเลยนะครับเพราะไมล์น้อยสภาพเอี่ยมเหมือนป้ายแดงนะครับ คันนี้ผมบอกก่อนนะรถปี ยี่สิบสอง นะครับ ปี ยี่สิบสอง หน้าหมูป่าคันนี้นะครับ ยังไม่มีเจ้าของสนใจจับจองเรียกว่ารีบทักรีบโทรมาหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ผมบอกเลยว่ารถนะครับ มีเข้ามาตลอดมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ถ้าจองไม่ทันมีคันอื่นให้เลือกนะครับ มีคันอื่นให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำตัวเตี้ยตัวสูงมีครบหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น revo หน้าใหม่ปีสองนะครับ ให้เราบ้างมาดูครับ กระจังหน้านะครับ ได้เป็นดำเงาเมทัลลิกแบบนี้ตัดด้วยโครเมียมสวยใสเงาไร้ติไฟหน้าได้มาเป็นแบบ multi-reflector นะครับ สีสันไม่ต้องพูดถึงครับ ความเอี่ยมความเดิมนี่คือสภาพเอี่ยมเหมือนป้ายแดง ฝากระโปรงเดิมแท้นะครับ มาพร้อมกับกันชนหน้า สวยเงาใสไร้ตินะครับ ทะเบียน หนึ่งหกสามสาม ยังไม่ได้เปลี่ยนทะเบียนให้นะครับรถเพิ่งเข้าเลย ถ่ายให้ดูสดๆร้อนๆก่อนใครนะครับ แม็กอัลลอยนะครับแม็กอัลลอยคูด้าดิสเบรก เอ บี เอส มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับรถสภาพใหม่เลย ยางใหม่ๆนะครับ ขอบ สิบหก ช่วงล่างเดิมๆ เรียกว่ายังไม่ได้ล้างเลยนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ ไม่ล้างไม่รั่วไม่แตกนะครับ กระจกเดิมแท้ toyota นะเก็บเสียงอย่างดีนะครับ กระจกเดิมแท้เลยติดฟิล์มมาพร้อม ฟิล์ม หกสิบ รอบคันคิ้วหล่อๆติดได้เพิ่มเรียบร้อยแล้ว คิ้ว revo แท้ด้วยนะครับ แคปเปิดได้นะครับคันนี้แคปเปิดได้หูจับได้มาเป็นโครเมียมกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ Hilux ตัวนี้สติ๊กเกอร์โลโก้อยู่ครบเลยนะครับ สภาพภายในผมบอกเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ภายในก็เอี่ยมดำก็ตัดด้วยแดงนะครับ ลงตัวสวยน่าใช้นะครับน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับน็อตไม่มีขยับสักตัวเลยนะครับ ผมให้ดูนะครับ ให้ดูเลยนะครับ ไม่ต้องละเอียดอะไรมากเพราะโครงสร้างหลักมันเดิมอยู่แล้วนะครับ โครงสร้างหลักเดิมอยู่แล้วแคปเปิดได้สภาพสวยแจ่มแบบนี้เลยนะครับ นั่งได้ สาม คนถึง สี่ คนเลยนะครับหลังข้างหน้านั่งได้สองเนาะนี่เบาะปรับได้แบบ manual นะครับอ่าหัวเกียร์ได้มานะครับ เป็น ห้า speed แบบนี้นะครับหุ้มหนังอย่างดีหนังแท้ด้วยนะครับแอร์ปรับได้สี่ระดับความเย็นเลยนะครับ ความแรงเนาะแล้วก็มีจอให้ใหญ่ๆพร้อมกล้องนะครับ ผมบอกเลยใครอยากได้คันนี้ก็ทักหาโทรหาเป้ได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด แบบนี้นะครับ เรียบ ซุ้มล้อนะครับสวยเดิมสภาพอันนี้คือสภาพแบบ ใหม่ๆยังไม่ได้ล้างครับรถสปามาแค่อย่างเดียวครับให้ล้างอย่างเดียวนะครับ ช่วงล่างเดิมนะครับคันนี้ ย่างนะครับสภาพใหม่เลยนะครับสีสันสวยเดิมเงางามนะครับรถคันนี้นะครับบอกเลยว่า สภาพเอี่ยมนะไฟนะครับมีร้าวนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมแก้ไขให้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผมบอกเลยนะครับรถสภาพเอี่ยมเหมือนป้ายแดงแม็กไลเนอร์สภาพใหม่ๆเหมือนป้ายแดงเลยนะครับคันนี้นะครับรถสภาพใหม่เลยนะครับรถปีใหม่ปียี่สิบสองด้วยนะครับแม็กไลเนอร์ก็เอี่ยมหัวนงหัวน็อตนะครับรางน้ำสภาพเดิมเลยนะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเลยนะครับผมบอกเลยคันนี้ใครได้ไปนะครับคุ้มแน่นอนนะครับคุ้มแน่นอนนะครับ ท้ายไม่มีโดนชนนะครับสีเดิมแท้ทั้งคันนะครับคันนี้ท้ายเดิมๆสวยๆนะครับช่วงล่างดีๆแบบนี้นะครับไม่รั่วไม่แตกไม่ซึมเลยนะครับ กระบะคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าราคา สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับช่วงล่างดีช่วงล่างแน่นโช้คซับแรงกระแทกอย่างดีนะครับรถมา คิว ซี ทุกอย่างตรวจแล้วนะครับคันนี้สวยซื้อได้นะครับ สีสันคมชัดเจนนะครับสีเดิมแท้ๆไม่เคยเคลียร์เลยนะครับชัสซีนะครับดูได้เลยนะครับชัสซีนะครับนี่ดูเลขไว้เลยนะครับต้องตรงกับหน้าเครื่องด้วยนะครับชัสซีนะ ตัวบอดี้ตัวถังสวยเดิมนะครับ แม็กเดิมนะครับแม็กเดิมยางเดิมสภาพใหม่เลยนะครับ รถสภาพนะครับผมบอกเลยว่าใหม่เอี่ยมนะครับสภาพภายในบุเป็นบุนุ่มนะครับแผงประตูนะครับกระจกไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกมีให้พร้อมมีให้ครบนะครับจอยสติ๊กมีให้พร้อมครบเช่นกันนะครับลำโพงมีให้นะครับครบหมดเลยซ้ายขวาคันนี้เป็น cab เปิดได้เกียร์ manual นะครับหก speed นะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับสตาร์ททีเดียวติดง่ายๆเลยนะครับรถไมล์แค่ สองหมื่น กว่าโลนะครับไมล์น้อยใช้น้อยมากๆครับคันนี้ผมบอกเลยใครได้ไปคือคุ้มนะครับผมบอกเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเอาไปนะครับคือขับได้เลยนะครับไมล์ดูนะครับดูไมล์นะเลขไมล์แท้นะครับไมล์ สองหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะครับไมล์เดิมไมล์แท้เลยนะครับกระบะคันนี้นะครับ กระบะแคปเกียร์ manual จอ touch screen มีให้นะครับจอ touch screen มีให้เรียบร้อยแล้วจอใหญ่ๆแบบนี้นะครับคุ้มแน่นอนแอร์นะครับปรับได้สีดับความเย็นเลยนะครับแล้วก็ power outlet มีให้ที่วางโทรศัพท์วางของมีให้ครบนะครับ ต่อบลูทูธได้วิทยุได้ครบสมบูรณ์นะครับคันนี้เรียกว่าให้มาคุ้มตอบโจทย์เลยนะครับหัวเกียร์หุ้มหนังอย่างดีนะครับเบรกมือเป็น manual แบบดึงเอานะครับ ช่องนี้ก็เป็นพวกคู่มือคู่มือนะครับของตัวรถนะครับในของไฮลักซ์ของแท้เลยนะครับ ที่สำคัญแอร์แบ็กมีให้ซ้ายขวานะครับ เอกสารนะครับสำเนาเดี๋ยวผมใส่ไปให้ใหม่นะครับอ่าแอร์แบ็กอยู่ทำงานปกตินะครับ on อยู่ด้วยนะครับ รถสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมเลยนะครับกระบะคันนี้ไมล์แท้คราวนี้ผมบอกเลยว่าสภาพภายในสวยขนาดนี้แล้วสีเดิมแล้วไปดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องนะครับเป็นยังไงไปดูนะครับ ฝาเนี่ยครับฝาประตูนะครับนี่สปอตเป็นอาร์คสวยเดิมแท้คมๆแบบนี้นะครับเรียกว่าฝาประตูก็เดิมแท้นะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีเสียหายไม่มีชำรุดนะครับหัวนหัวน็อตเดิมไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับหัวน็อตเดิมแท้ทั้งคันนะครับรถสภาพต้องเดิมแบบนี้นะครับถึงจะได้คุณภาพเกรด A แบบที่เป้นะครับคัดสรรคุณภาพรถสวยๆมาให้ผู้ชมนะครับได้ซื้อได้ขายกันนะครับ สปอร์ตเป็นอาร์ตต่างๆผมบอกเลยว่าความคมความเดิมนะครับ ต้องเดิมต้องคมเท่านั้นนะครับเดิมๆนะครับไม่มีเชื่อมภายในใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีดัดแปลงนะครับรถสภาพต้องสวยเกรด A เท่านั้นนะครับ ก็ตรงคำตามคอนเซปต์เราเลยนะครับ รถต้องเดิมโครงสร้างหลักต้องไม่เสียหายต้องไม่มีโดนชนนะครับ เปิดฝากระโปรงนะครับมาดูได้เลยนะครับสภาพภายในเป็นยังไงมาดูนะครับ ฝาเดิมฝาแท้สติกเกอร์มอกเดิมโรงงานอยู่ครบสีภายในนะครับสีเดิมแท้เลยนะครับสีเทาดำแบบนี้นะครับ ซีซิลิโคนสวยเดิมนะครับเดิมธรรมชาติโรงงานแท้ๆหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับ ไม่แกะไม่ไขคานหน้าซ้ายเดิมแท้ซีซิลิโคนสายไฟเรียงสวยธรรมชาติซีลกันรั่วกันซึมอยู่เดิมครบนะครับ กล่องไฟกล่องรีเลย์นะครับเดิมครบเลยนะครับ คานหน้าไม่มีไม่มีบิดไม่มีงอไม่มีโดนชนนะครับคานหน้านะครับ คันหน้าเดิมสีเดิมแท้ทั้งคันนะครับตัว R ตัว L ตัวปั๊มโรงงานเดิมอยู่ครบสมบูรณ์นะครับหม้อพักหม้อน้ำตัวเครื่องนะครับเดิมๆไม่มีแต่งใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับชุดเบรก เอ บี เอส ก็มีมีให้ครบหมดแล้วเดิมสมบูรณ์ใช้ได้ปกตินะครับ น็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขตามคอนเซปต์ของเป้เลยนะครับคาแต่รถสวยเกรด A นะครับแผ่นเพจตึงเปี้ยนะครับตรงกับตัวชัสซีที่ให้ดูเมื่อกี้ด้วยนะครับเห็นไหม ตรงนะครับตรงกันด้วยนะครับต้องตรงกันนะครับตรงกันในเล่มตรงกับตัวรถแล้วก็ตรงกับแผ่นเพจนะครับรถไม่มีแผ่นเพจก็บอกเลยว่าอย่าไปซื้อนะครับก็บอกเลยว่ามาสู้กันครับคันนี้นะครับ เป็น Toyota นะครับ Revo สองจุดสี่ ตัว Entry นะครับปี ยี่สิบสอง นะครับไมล์แค่ สองหมื่น เท่านั้นนะครับผมบอกเลยได้ไปคุ้มๆไมล์น้อยๆราคา สี่แสน กว่าบาทนะครับผ่อนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทสนใจผมบอกเลยว่ารีบทักหาโทรหาได้เลยนะครับ โปรโมชั่นคุ้มๆไม่ว่าจะเป็นโปรขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับดอกเบี้ยดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้า นะครับสนใจรถบอกเป้โทรหาเป้ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวเป็นทั้งที่ปรึกษาให้คุณนะครับเรื่องรถมือสองผมบอกเลยไว้ใจเป้ได้ไม่ต้องห่วงเรื่องรถคุณภาพนะครับคุณภาพเกรด A แบบนี้ผมบอกเลยว่า รีบจับจองรีบโทรหาผมจองให้ทันครับมาไวไปไวแน่นอนนะครับ อาจจะดูคลิปนี้จบแล้วก็อาจจะจองได้เลยนะครับลูกค้าอาจจะจองแล้วนะครับผมบอกเลยไวๆนะครับคันนี้ผมมีให้เลือกนะครับถึงสี่คันเลยนะครับสนใจก็โทรมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ